สวัสดีครับคุยกับดิน Pacharapapon วันนี้เป็นเรื่องคนโชคดีนะคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความยินดีใต้คลิปนี้ได้เลยนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1งวด16กรกฎาคม556725นี่แหละเท่าที่ตรวจสอบดูนะหลายคนถูก6ล้านแล้วก็12ล้านบาทกันเยอะมากเลยครับมาที่คนแรกนะครับนี่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนี่ก็โชว์ให้เห็นเลยว่าถูกจริงๆนะผู้ใช้ Facebook ชนทิชาโพสต์ภาพนี้นะครับระบุว่าสมเด็จแตกแล้วจ้ารางวัลที่1เช็คอินที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้วก็มีบางคนเนี่ยเหมือนจะขอถือลอตเตอรี่ของน้องชนทิชาแล้วก็ถ่ายรูปแสดงความยินดีไปที่น้องชนทิชาผู้โชคดีนะครับ1ใบ6ล้านบาทครับสลับไปที่12ล้านบาทนี่คนนี้ดินสัมผัสได้เลยว่าเขาดีใจสุดๆเป็นสาวโรงงานที่จังหวัดลำพูนนะคุณผู้ชมนี่2ใบ12ล้านนะ Facebook วัยรุ่นโรงงานนะครับโพสต์ภาพนี้แล้วก็บอกว่านี่เป็นพนักงานไทย NJR ลำพูนทราบชื่อว่าน้องนุ้ยนะครับหลายคนครับแสดงความยินดีใต้ภาพนี้เป็นสำเนียงเหนือบอกว่าดีใจต่วยเจ้าดีใจต่วยเนอร์ดินก็ขอแสดงความยินดีดีใจต่วยเนอร์นะครับคุณนุ้ยนะครับถูก2ใบ12ล้านบาท ไปที่อีกท่านหนึ่งนะครับ1ใบ6ล้านบาทเป็นแม่ค้าออนไลน์ครับคุณผู้ชมเสื้อเขียวเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วยังไงก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะไว้เป็นหลักฐานเลยนะอ่ะ Facebook พิกัดข่าวชาวอุบลเปิดเผยว่าคุณพิมพ์นภาคนนี้เนี่ยนะครับอายุ25ปีก็ถูก1ใบนะครับ6ล้านบาทคุณพิมพ์นภาเนี่ยบอกว่าไปกินข้าวกับเพื่อนครับแล้วก็มีแม่ค้านำลอตเตอรี่มาขายให้ก็เลยซื้อไว้4ใบแต่ว่าขะเลขกันท้ายที่สุดพอประกาศผลรางวัลตรวจสอบอ้าว1ใบที่มีอยู่ถูกนี่นะถูก1ใบ6ล้านบาทแสดงความยินดีด้วยนะครับจากแม่ค้าออนไลน์ไปที่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้บ้างนี่คุณผู้ชมก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันนะครับอันนี้ที่ยโสธรถูก2ใบ12ล้านบาทครับ ที่ Facebook สจันสิรินิวยโสธรนะครับก็เปิดเผยภาพแม่ค้าคนนี้นะไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.กุดชุมจังหวัดยโสธรบอกว่าถูก2ใบรับ12ล้านบาทแสดงความยินดีด้วยนะครับสลับไปที่คนนี้บ้างนะครับอันนี้ถูก1ใบเห็นไหมครับยิ้มดีใจเลยนะครับดินก็ต้องดีใจด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมโดยที่ Facebook ตราดทีวีก็โพสต์ภาพนี้ระบุว่า หนุ่มโรงพยาบาลเขาสมิงตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดถูกรางวัลที่1นะครับนอกจากนี้ยังมีการติดแฮชแท็กตราดอีกแล้วรางวัลที่1หลายคนนะครับเข้าไปแสดงความยินดีแล้วก็ไม่พลาดนะครับมีหลายความเห็นเหมือนกันสอบถามว่าเจ้าหน้าที่ท่านนี้ไปซื้อลอตเตอรี่จากแผงไหนที่จังหวัดตราดเนี่ยอยากจะไปซื้อบ้างนะครับก็ขอให้คนที่จะตามไปซื้อโชคดีแล้วกันนะครับ สลับไปที่อีกท่านหนึ่งคนนี้นะครับคุณป้าท่านนี้ก็เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วก็เรื่องของงานก่อสร้างด้วยอันนี้ถูก2ใบ12ล้านบาทเลยครับคุณผู้ชม มีการเปิดเผยนะครับว่าคุณวิไลอายุ 56 ปี ซึ่งมีอาชีพรับจ้าง และเป็นคนงานก่อสร้างด้วยนะครับ ที่ก็รับจ้างทั่วไปเนี่ยเดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับถูกลอตเตอรี่2ใบรับ 12 ล้านบาท ซึ่งเจ้าตัวก็มีการเปิดเผยนะครับว่าหลังจากนี้ก็จะยังคงทำงานที่เคยทำอยู่ก็คือรับจ้างทั่วไปหรือว่าก่อสร้างทั่วไปนี่แหละนะครับคุณผู้ชม ไปที่ 12 ล้านบาทอีกคนนึงนะครับคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับคุณผู้ชมนี่เสื้อชมพูนี่แหละ เนี่ยนะครับก็มีการโชว์ลอตเตอรี่ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ2ใบ12 ล้านบาทจริงๆไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจนะครับก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับคุณผู้ชมแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับอ่ะไปที่ท่านนี้นะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับถูก2ใบ12 ล้านบาทครับคุณผู้ชมเป็นหัวหน้าฝ่ายสำนักการช่างเทศบาลนครแหลมฉบังครับโดยที่ Facebook ศรีราชาชลบุรีนะครับระบุว่าคุณนุจรีอายุ 46 ปีคนนี้นะครับก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.แหลมฉบังซึ่งเขาบอกว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยนะครับซื้อตามเลขรถยนต์ของตัวเองนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆนะครับและปิดท้ายนะครับอันนี้ไม่ได้ระบุเป็นตัวบุคคลนะครับเพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่จากมังกรฟ้าภาคใต้นะครับซึ่งเขาก็มีการโชว์ภาพถือลอตเตอรี่ทั้งหมด4ใบเนี่ยตามที่เห็นในภาพนี้นะครับโดย Facebook มังกรฟ้าภาคใต้ก็บอกว่าดีใจกับลูกค้ารางวัลที่1อยู่กับมังกรฟ้า4ใบ3ท่านรวม24ล้านบาทนะครับซึ่งถ้ามองดูแบบนี้นะครับ4ใบ3ท่านก็น่าจะมี1คนที่รับไป2ใบ12ล้านบาทนะครับและอีก2คนก็น่าจะถูกกันคนละใบ6ล้านบาท นะก็เนี่ยแหละนะครับเท่าที่รวบรวมตรวจสอบมาแต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ถูกนะครับก็แสดงความยินดีเท่าที่รวบรวมมาได้เพราะว่ามีการแชร์และแสดงความยินดีกันมากมายในโลกออนไลน์นะครับงวดหน้าลุ้นกันใหม่นะครับ1สิงหาคมอาจจะเป็นดินหรือคุณผู้ชมก็ได้ที่โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แต่งวดนี้ดีใจกับทุกคนคุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีกันได้ใต้คลิปนี้และติดตามช่วงคุยกับดิน Pacharapapon ได้นะครับที่ YouTube ช่อง Pacharapapon ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ